สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical ครับ วันนี้เช่นเคยครับ ลูกค้าส่งแว่นกันแดด Oakley มาเปลี่ยนเลนส์กับทางเราครับผม โดยในแว่นกันแดด Oakley รุ่นนี้จะเป็นรุ่น OO9428F ครับผม สาเหตุที่ส่งมาเปลี่ยนก็เช่นเคยครับ ปัญหาโค้ดเลนส์ลอกครับ ส่วนเลนส์ที่สั่งมาก็เป็นเลนส์ลิขสิทธิ์แท้ตรงรุ่นตรงสีครับผม มาลองเปรียบเทียบเลนส์ใหม่กับเลนส์เก่าดูครับ เรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็จะดำเนินการ fitting ล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้และอะไหล่ลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับ ลูกค้าที่สนใจส่งกรอบมาเปลี่ยนอะไหล่กับทางเรา แว่นของท่านจะต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับ สวัสดีครับ